สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนมาอัปเดตปุ๋ยคอกที่เราได้ทำการหมักค่ะ ปุ๋ยคอกอันนี้นะคะต่ายไม่ได้หมักอย่างเดียวนะ วันนี้จะเปิดให้ดูเลยนี่ เขาเป็นแบบนี้ค่ะต่ายหมักรวมกันกับเศษผักเศษผลไม้ค่ะทุกคน นะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ต่ายจะหมักปุ๋ยคอกนะคะต่ายก็จะใส่ปุ๋ยคอกลงไปในกะละมัง แล้วก็เติมพวกน้ำหมักเติมพวกจุลินทรีย์ต่างๆที่มีนะคะที่เราทำอย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อี เอ็ม หรือว่าอาจจะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะครั้งนี้นะคะ <laughs> ไม่ใช่วันนี้สิ แต่ในกะละมังนี้นะคะ ขออภัยต่ายหมักปุ๋ยคอกรวมกันกับเศษผักเศษเปลือกผลไม้เนี่ยค่ะ จะเห็นว่ามีเปลือกกล้วยนะ แล้วก็จะมีพวกกาบมะพร้าวสับนะคะ เปลือกถั่วต่างๆอยู่ในนี้ค่ะ แล้วต่ายก็รดน้ำผสมกับจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะ ทำไมวิธีนี้จึงดีนะคะ เพราะว่าการที่เราเอาเศษผักเศษเปลือกผลไม้มาหมักร่วมด้วยเนี่ย จะได้ราชนิดดีเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเศษผักเศษเปลือกผลไม้มาหมักรวมกับจุลินทรีย์ต่างๆที่เราได้ทำนะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีราขาวๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ราขาวที่เกิดอยู่ในกะละมังใบนี้นะคะ เป็นราดีค่ะ นี่ค่ะ คือปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมัก เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ อันนี้คือหมักได้ห้าวันแล้วนะ ก็มาถ่ายอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ทีนี้ปุ๋ยคอกนี้เราจะเอาไปใช้งานอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยหนึ่งเราเอาไปใส่ตามโคนต้นพืชต้นผักที่เราปลูกค่ะ ไปใส่ในกระถางได้เลย หรืออย่างที่สองเราจะนำไปปรุงดินก็ได้นะคะ หรืออย่างที่สามนะคะ เอาปุ๋ยคอกตัวนี้เนี่ย ไปใช้ในการปรับปรุงฟื้นฟูดินค่ะ ดินตรงไหนที่เป็นดินแข็งๆแห้งๆนะคะ คลุกดินรวมกับปุ๋ยคอกตัวที่เราหมักนี้นะคะ ก็จะทำให้บริเวณตรงนั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ปุ๋ยคอกนี้สามารถเอาไปใช้กับพวกไม้ประดับได้เลยนะ นอกจากจะนำไปใช้กับผักสวนครัวที่เราปลูกแล้วเนี่ยนะคะ ก็เอาไปใช้กับไม้ดอกไม้ประดับต่างๆได้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็คือปุ๋ยคอกที่หมักแล้วนะคะ อ่า อันไหนที่เคยเป็นก้อนแข็งๆนะคะ เขาก็จะร่วนลงค่ะ จะมีความนิ่มมากขึ้นค่ะ นี่ราขาวๆเจออีกแล้วค่ะทุกคนนี่ แบบนี้นะคะ เป็นราดีค่ะ ใครมีเศษผักเศษอาหารต่างๆนะคะ ไม่ต้องเอาไปทิ้งเลยนะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะ ปุ๋ยคอกที่เราได้หมักรวมกันกับเศษผักเศษเปลือกผลไม้ต่างๆนะคะ หมักครบ ห้า วันแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ เอาไปใช้งานได้เลย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ